ตำรวจภูธรภาค 3 โดยการนำของพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการใช้เทคโนโลยีมาช่วยป้องกันอาชญากรรมในพื้นที่ จึงมีนโยบายให้ตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรภาค 3 จัดทำโครงการ 1 อำเภอ 1 เซฟตี้โซน สถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานี โดยการนำของพันตำรวจเอกธนาพันธ์พดุงการ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานี ได้สนองนโยบายของตำรวจภูธรภาค 3 ซึ่งสอดคล้องกับค่านิยมของสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานี ที่ว่าสร้างความเชื่อมั่นศรัทธาแก่ประชาชน ยึดมั่นในอุดมคติตำรวจ ใช้เทคโนโลยีเสริมการปฏิบัติ สถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานี จึงได้ดำเนินการจัดทำโครงการ 1 อำเภอ 1 เซฟตี้โซน ภายใต้หลักการที่ว่า ตำรวจมีภารกิจสำคัญประการหนึ่ง คือภารกิจในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม เพื่อความสงบสุขของประชาชน และจะต้องสร้างความเชื่อมั่น ความศรัทธาให้เกิดกับประชาชน ในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างแท้จริง ในการดำเนินการโครงการ 1 อำเภอ 1 เซฟตี้โซน มีเป้าหมายเพื่อลดและป้องกันปราบปรามการกระทำความผิดต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ เพื่อเป็นการแสวงหาความร่วมมือจากส่วนราชการ ภาคเอกชน ให้มีส่วนร่วมในการป้องกันอาชญากรรม สร้างความเชื่อมั่น ศรัทธา ในเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และเพื่อประโยชน์ในการสืบสวนติดตามจับกุมผู้กระทำความผิด มาดำเนินการตามกฎหมาย เพื่อให้การดำเนินการตามโครงการ 1 อำเภอ 1 เซฟตี้โซน เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น สถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานี ได้มีการแต่งตั้งคณะทำงาน เพื่อกำหนดเป้าหมายและทิศทางในการทำงาน โดยมีการออกคำสั่งอย่างชัดเจน และมีการสร้างกลุ่มไลน์เพื่อให้การประสานงานตามโครงการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อได้คณะทำงานที่สมบูรณ์แล้ว ได้มีการแสวงหาความร่วมมือจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ โดยการดำเนินการในครั้งนี้ได้รับการตอบรับและให้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดี หลังจากนั้นได้มีการสำรวจข้อมูลพื้นฐาน และตรวจสอบสถิติอาชญากรรม เพื่อทราบถึงพื้นที่ที่มีความเสี่ยง บุคคลพ้นโทษ หรือบุคคลที่ต้องเฝ้าระวัง โดยเขตอำเภอเมืองอุบลราชธานี มีพื้นที่รับผิดชอบ 406.4 ตารางกิโลเมตร ประชากรโดยประมาณ 224,687 คน แบ่งพื้นที่การปกครองเป็น 12 ตำบล 155 หมู่บ้าน เมื่อศึกษาข้อมูลเบื้องต้นแล้ว จึงได้กำหนดเป้าหมายพื้นที่ Safety Zone หรือพื้นที่ปลอดภัย โดย Safety Zone ของสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานี อยู่ในพื้นที่ชุมชนวัดหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีธนาคาร ร้านทอง โรงแรม ตั้งอยู่เป็นจำนวนมาก และเป็นพื้นที่ที่เกิดอาชญากรรมอยู่บ่อยครั้ง โดยมีพื้นที่รวมประมาณ 172,095 ตารางเมตร โดยมีห้างสรรพสินค้า 1 แห่ง ธนาคาร 4 แห่ง ตู้ ATM 6 แห่ง ตลาดนัด 1 แห่ง สถานที่ราชการ 2 แห่ง วัด 1 แห่ง ร้านทอง 18 แห่ง โรงแรม 3 แห่ง ร้านค้าร้านสะดวกซื้อ 6 แห่ง และสถานบริการน้ำมัน 1 แห่ง ได้ทำการสำรวจกล้องโทรทัศน์วงจรปิดเดิม ว่ายังมีประสิทธิภาพพร้อมใช้งานอยู่หรือไม่ รวมถึงแสงสว่าง จุดล่อแหลม จุดเสี่ยง หรือจุดเปลี่ยว โดยในการสำรวจได้จัดทำแบบฟอร์ม และมอบหมายเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องดำเนินการสำรวจกล้องโทรทัศน์วงจรปิดในพื้นที่ Safety Zone เพื่อประกอบการปรับปรุง หรือพัฒนาเพิ่มเติมกล้อง CCTV ให้ครอบคลุมทั่วพื้นที่ และจัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ โดยในปัจจุบัน โครงการ หนึ่งอำเภอ หนึ่งเซฟตี้โซน สถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานี มีกล้องวงจรปิดแล้วจำนวน 90 ตัว โดยในพื้นที่ที่ถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย ได้มีการจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆ ให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบ มีการมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบในการสำรวจตรวจสอบการใช้งานกล้องโทรทัศน์วงจรปิด ให้สามารถใช้งานได้ตลอดเวลา และใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยประสานงานทั้งภาครัฐและเอกชน ผู้ประกอบการอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง มีการปรับภูมิทัศน์สภาพแวดล้อมในพื้นที่ให้เกิดความปลอดภัย และสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชน ติดตั้งระบบแสงสว่าง หรือติดตั้งโทรทัศน์วงจรปิดเพิ่มเติม จากที่มีอยู่เดิมให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ โครงการ หนึ่งอำเภอ หนึ่งเซฟตี้โซน ใช้ระยะเวลาในการดำเนินการ โดยเริ่มดำเนินการโครงการในระยะที่ 1 ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 จนถึงวันที่ 31 มกราคม 2564 และจะมีขั้นตอนการติดตามและประเมินผลในห้วงตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 ซึ่งในขั้นตอนการติดตามและประเมินผล จะมีการรวบรวมสถิติการเกิดอาชญากรรมในพื้นที่ Safety Zone เพื่อเปรียบเทียบข้อมูลก่อนและหลังดำเนินการโครงการ และจะมีการจัดทำแบบสอบถามเพื่อประเมินความพึงพอใจจากประชาชนในพื้นที่ จะจัดให้มีการประชุมคณะทำงานเป็นประจำทุกเดือน เพื่อติดตามความคืบหน้า ปรับปรุง หรือแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น รวมถึงต่อยอดหรือขยายผลไปยังพื้นที่หรือชุมชนอื่นๆต่อไป ในการดำเนินงานตามโครงการ หนึ่งอำเภอ หนึ่งเซฟตี้โซน ของสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานี ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากภาครัฐ เอกชน และงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประชาชนเป็นหลัก การดำเนินการโครงการ หนึ่งอำเภอ หนึ่งเซฟตี้โซน จะเพิ่มความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นในเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สามารถสืบสวนหาตัวผู้กระทำความผิดได้อย่างรวดเร็วและถูกต้อง นอกจากนี้ สถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานี ยังได้มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการปฏิบัติหน้าที่ให้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อาทิเช่น การใช้โดรนหรืออากาศยานไร้คนขับ มาช่วยในการสืบสวนจับกุมตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินการตามกฎหมายเป็นต้น โครงการ หนึ่งอำเภอ หนึ่งเซฟตี้โซน สถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานี